สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้สาวสุขก็เตรียมจะกลับบ้านแล้วพี่น้องตอนสวยก็จะมาแวะเบิ่งจักอยู่ที่ตลาดอีกร้านหนึ่งเนาะว่าจะมีหรือบ่เฮาจะมาถามเบิ่งเพื่อความแน่ชัวร์ว่าเฮาจะเอาร้านใดดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้กับแนมเข้าไป น่าจะเปิดอยู่ร้านเพิ่นอยู่วังในนี่เลยปะเฮาสิไปเลาะเบิ่งนำกัน คือสาวสุกนะบ่ได้เลยไปทางตลาดอินดูจีนพี่น้องก็เลยว่า จะมาแวะเบิ่งอยู่ที่ตลาดเอาเนาะมื้อนี้โอ้เพิ่นขายผักสดอยู่ทางเข้าเลย โอ้มักเล่นหลายขนาดเด้ๆๆเพิ่นเปิดจักรเย็บผ้าเพิ่นน่ะเดี๋ยวสิมาเบิ่งอุปกรณ์เพิ่นนี่สิมีหยังหลายบ่เนาะให้เราซอปเมื่อไว้ โอ้นี่เด้อเพิ่นกำลังแปลงจักรบ่
ได้อะไร
อยากมาถามมันจักแซกจ้ะจักแซกตาม้าบิน
เดี๋ยว
นี่4,500
4,500
โอ้ตาม้าบินแม่นบ่จ้ะ
มาบินแท้อะไรเนี่ย
โอ้นี่เด้
ทั้งโต้ทั้งมอเตอร์พร้อม
เพิ่นประกอบแล้วแล้วมีพร้อมโต๊ะได้พร้อมโอ
เรียบร้อยหมดเลยเพียงแต่บอกไปเย็บไผ่บ้านอยู่ไกลบ่ไปซื่อหรอกใกล้กับสิไปเย็บซ้อยหรอก
้ <laughs> บ้านอยู่ไกลอยู่เซโนพุ่นเด้จ้ะ
อยู่ไส
เซโนแขวงสะหวันนะเขต
เออรู้อยู่ว่าเดี๋ยว
จ้ะ
มันมาซื้อ
โอ้คักเลย
อยู่ที่พรนะแต่มาซื้อนี่ไปขายต่อ
นี่โอ้เพิ่นลองผ้าให้นำได้นี่นี่
เรียบร้อยเมื่อเย็บไปเลย
เพิ่นประกอบเรียบร้อยแล้ว
เรื่องเขาก็ต่อได้
มีด้ายด้ายเราต้องซื้อเองบ่จ๊ะ
สามหลอดร้อย
3หลอดร้อยโอ้มันใส่ด้าย3กอคือนี่
มอเตอร์แบบดีที่แบบดีเกียร์ผ่านได้
4,500ถ้าเอาจริงๆก็ลดได้อยู่บ่จ๊ะจาก 4,500
อันนี้ราคาเก่าแล้วมันจะขึ้นแล้ว5,000แล้วมันเหลือ2,000 แล้ว
โอ้ยังสิขึ้นอีก
เออมันจะขึ้นแล้วอันนี้ยังเหลือ2,000ของบริษัทมัน
หลายปีก่อนญาติเพิ่นก็มาซื้ออยู่นี่แหละจ้ะเพิ่นบอกให้มาเบิ่งอยู่นี่
ตัวนี้มันขายของบริษัทมันมาบินโดยตรง
โอ้จักเย็บอิหยังก็มีหลายรุ่นเฮ้ยจูกิจุงกิบ่ของญี่ปุ่นบ่ตัวหลาย อุปกรณ์ด้ายอิหยังก็ขายอยู่บ่จ๊ะอยู่นี่
ได้ไหม
ด้ายเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ลูกค้าจะเมียแก่หนาวก็หนาวเมียก็แก่บ่อย
<laughs> โอ้เพิ่นรับแปลงอันเครื่องจักรนำบ่จ๊ะ
เออไปมาแตะหัว
เสียดายเนาะอยู่ไกลจักรอันสาวสุกแบบนี้แหละบ่ได้เอามามันไกล
มาแต่หัวมันมาแต่
โอ้ม้างแต่หัว หัวก็หนักหลายกิโลอยู่เด้จ้ะ
บ้านเจ้ามาสอนมีหลาย
นี่จะเอามาแปลงไว้แบบเอาไว้ให้นุ่งน้อยหรือว่าโตเกียวเฮียนเย็บนะ มันเป็นจักรใส่เท้ายัน
เฮ็ดได้
ซื้อมาไว้เปลี่ยนเวลาซิปกางเกงแตกนะ
เส้นละ5 บาท
จ้า ซิปเสื้อแขนยาวก็มี
95 บาท
ซิปกระเป๋ามื้อนั้นก็ซื้ออยู่นี่เลยมีซิปกระเป๋านะเห็นบ่
เอาไปใส่ได้ บ้านเจ้าต่อไปจีนแดง
โอ้นี่เดได้
จีนแดงนะทะเบียนบ้านเจ้านะ
หลายเลย โอ้จ้า
เล่นกับจีนนี่อย่าไปเล่นก็ไม่ได้กินพอดี
<laughs> อันก็จักบาทจ้ะ
13 บาทพี่นะ
ก็เอาเป็นโหลก็ลดได้อยู่บ่จ้า
140 บาท มันก็ตก 10 กว่าบาท11
140
บาท10 บาท50อันนี้เป็นของแท้เด้อบ้านเจ้าเป็นของจีนแดงเด้อ วีนัทของเจ้า
<laughs> ก็ลดอันละ10 บาทให้แน่จ้าบ่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้อันนี้ขายส่ง
ได้แต่11 บาทเลย
140 บาท
140
เดี๋ยวนี้มันขายส่งมัดเมืองนครมาสิ
เอาโหลหนึ่ง วีนัท
ขายส่ง
ของวีนัทเดี๋ยวเลือกใส่ถุงเลย
สีดำก็มีอยู่ในกล่อง
จ้า ดำขาว
บ้านเจ้ามันวีนัทดินแดง
<laughs> มันก็มีนะจ้ะเพิ่นก็มาเอาอยู่ไทยก็มีมาขาย
ไปพูด บ่เขาบ่มาเอาแล้วมัน
โอ้ ม
แพงัมัน
นแพง
ของไอ้พ่อน่ะซื้อจากกินแดงอยู่เวียง
เอาอันเราก็เคยมาซื้อน้ำเจ้าอยู่นี่บ่อยู่ท่าแขก
มาซื้อข่อยมาเตพรในตะแคกไอ้พร้ไอ้กิ่ง
โอ โอ้แสดงว่าดังเนาะ
ไอ้พรไอ้กิ่ง แม่มันบ่ได้ร้านจักอยู่แถวตะแคก
อืม
เดี๋ยวมันลูก
ให้เพิ่น
ใบลูก
บ่มีตะกร้า
เจ้าเป็นนางแบบเหรอ
บ่
เป็นยังเจ้าซื้อของคนนี้ต้องถ่ายรูปไว้
อ๋ออันนี้ฮะยูทูบเบอร์
ถ่ายแบบเดียวถ่ายแบบ
<laughs> ยูทูบเบอร์
โอ้ไลฟ์สดไลฟ์สดคนเดียวออกช่องเจ็ดนี่ไลฟ์สด
<laughs> เฮ็ดถ่ายคลิปชีวิตประจำวันจ้ะไปซื้อของซื้อห้ยังก็ถ่ายลง
โอ เจ้าจะออกช่องเจ็ดบอกสิออกใคร
<laughs> อยากออกอยู่จ้ะถ้าเพิ่นสิให้ออก
โอ้
เออนี่บัวอันนี้เนาะ บัวใดดีเนาะ หลายสีป้าเลือกจนบ่ถูก บางครั้งก็อยากลงสีกันผู้ใดว่าตัวใดยังบ่ได้เอาเนาะ เอาประมาณโหลหนึ่งก่อน โหล140 บาทจ้า
ยุกิมาตรฐานที่สุด เจ้าก็ยิ้มไหมเขาถ่ายเจ้าเจ้าก็
<laughs> ยิ้ม
ยิ้มไปเรื่อยๆเจ้า
<laughs> ยิ้มดุจนเพื่อนว่าเฮาเป็นคนอันนั้นแล้ว คนอยากบ้า
เห็นยุงบินผ่านไปยิ้มยิ้มไป ไลฟ์สด
เพื่อนว่าสาวสุกอารมณ์ดี อารมณ์ดีอยากไปทางแบบเส้นตื้นแล้วนะ <laughs> ครบแล้ว นี่พี่น้อง หักงามนี่เพิ่นแซกนี่มีบ่เบิ่งไหม นี่ เส้นแซกนี่งามเลย
ตัวอย่างเนาะนี่เนาะ
ตัวอย่างเพิ่นแซกลองให้เลยเพิ่นลองให้เลย
เมื่อเขาก็ต่อได้กันเงียบไปหรอก
อืม
ต่อได้แล้วก็แซกเลยนี่
ใช้งานได้เลยเนาะ
แต่ชุดเจ้าเมื่อต้องถอดออก
แซก
เอาหัวออก
เอาหัวออกเมื่อใส่เอง
ใส่เองมันมีน็อตตัวเดียวกัน
มันใส่ยากอยู่บ่จ๊ะ
โอ้ยาก
มันจับน็อตไปเลยเนาะ
นี่เองมันมีน็อตตัวเดียว
โอ้อันนี้คู่มือในการใส่บ่นี่
มีเจ้าหันก็มีน็อตตัวเดียวอยู่ในตูดมัน
โอ้
เห็นป่ะ
หาความหนักนี่ประมาณจักกิโลจ้ะ
โอ้ยเบาคนอย่างนี้เขาแล่นออกกำลังกายอยู่
โอ้สองคน
คอยแล่นออกกำลังกายก็ยังถือนะ
<laughs> เพิ่นแข็งแรงเนาะสาวซุกนี่ต้องถือ
เบา
สองคนย่อขึ้นเนาะ
เอาหัวออกไปใส่กล่อง
อันนี้ก็ได้เอาออกเนาะจ้ะนี่จับน็อตใหม่
เออนี่ก็ออก
เพราะว่ายามันพังเนาะเมื่อนำถนนเนาะ80
เออ
กิโลพุ่นจ้ะจะถึงบ้าน
ก็30เบาๆเมื่อเอาหัวออกโต้ก็เบาๆโต้เกิน
อะไรระยะทาง
ราคาเท่าไหร่เนาะ
4,500
เบาๆลูกก็ไม่นักหรอก เขาเอาหัวนี่ออกเขาใส่กล่องเนี่ยหัวนี่ แล้วตัวนี้เขาก็ถอดออกเนี่ยมันจะมีอย่างเดียวแค่ตู้นี่
อืม
เข้าใจป่ะอันนี้ใส่กล่องใส่ให้อยู่
จ้ะ
เพราะว่าตอนเขาลงเรือมันจะบ่เสียค่าภาษีหลาย ถ้าเขาไว้เป็นขั้นมันเสีย
โอ้แม่นแล้วเนาะเพิ่นเก็บค่าภาษีได้
เออน้อย
ลืม
ว่าค่อยส่งไปกู้มือเนาะฝั่งลาว
โอ้จ้ะ โอ้อันนี้ค่ะคืออันนั้นสายยืดยางยืด เอาไว้ใส่มันคือสายน้อยบ่สายยาวบ่ ใส่หัวส่งบ่ เอาอย่างอีกเนาะเอามือไว้
ซิปยาวเลยที่ยกใส่ว่าเสร็จขึ้นมาเสื้อกันหนาวกระเป๋า
ก็มีอยู่เสือซิปแตกเนาะซิปยาว
เขาต่อยาวคือเขาตัดเลย
มื้อนั้นก็มาแวะซื้ออยู่นี่จ้ะมาหยิบกระเป๋าแบบนี้แหละจ้ะ
เดี๋ยวจะหันหน้าจะยิ้มก่อนเดี๋ยวเสีย
<laughs> คุณลุงเพิ่นใจดีขนาดให้ยิ้มตลอด
ไลฟ์ ไลฟ์
แบบนี้บ่
เดินไปแพง30 บาท
30 บาทเนาะเป็นอันนั้นเนาะ มีเสืออยู่เสือซิปแตกแบบอันนี้
ใส่แบบธรรมดาละ15 บาท
เอาอันนี้มาไว้ใส่เสื้อแขนยาว
ใส่มันแพงหลายเสียหายยาก
หากอันนี้นี่ เอาสองเส้นก่อนพอก่อน
นี่ได้ส่งสูตรเลยจ้ะ
เดี๋ยวมื้อหน้าจังให้เอื้อยเพิ่นมาซอบอีกคันบ่พอเนาะ
เออ ไม่น่าไม่ธรรมดา
ฝั่งไทยจะเว้าแบบซอบๆเนาะฝั่งลาวเฮาว่า
เล็กรอเขารอได้ออกชุมเจ้าวัดเล่นมั่งเลยโอ้
โอ้
ว่ามาเขายังตกใจ
<laughs> มั งได้แบบมังแบบหุ่นแหงเนาะคล้ายๆมังเฮือนเลย
เออ มันแห้งเพราะเล็กรอ
อันนี้อันจักบาทจ้ะนี่เข็มมุด
5 บาท
เอา อันหนึ่งจ้ะ
สุดเล็บสุดเจ้าเล่นมั่งเลยเขายังตกใจ
<laughs> มีดตัดนี่เอาบ่เอาเพิ่มดอกเนาะ
อันนี้ดีเด้อของบริษัทมันนะบ่แม่นคือของตลาดนัดเด้อ
อันโซแต้ม
5 บาท 5 บาท
เอาโซแต้มอีก เอาสีฟ้าแล้วกันจ้ะ
75
180 จ้า
8
ตามนั้นเลยเนาะราคาจักแซก ถ้ามื้อใดมีรถเอากลับเราจึงว่ากันไว้เนาะ
เออ
ลดให้อีกบ่ได้บ่จ้า
เจ้ามาย่านบ่ทันก็ย่าน5,000
โอ้ยังขึ้นอีก 5,000 บ่
<laughs> เอ้ามันคืนบริษัทมันคืนเพราะว่ามันอยู่เหลือ2คันเข้าใจบ่
เอายังเหลือสองอันหนึ่ง
อืม
เครื่องเพิ่นนะ อ่ะสมมุติว่ามีปัญหาอหย่างนี้หิ้วหัวเพิ่นมา
เอาหัวสอบฟรีเกินปีนี้
ซ่อมฟรีรับประกันปีหนึ่ง
ปีหนึงเพราะอยู่นี่มีร้านซ่อมร้านเดียวอยู่กรุงเทพยังมาซ่อมเลย้
โอ้รับประกันปีหนึ่ง โอ
ไอ้กิ้งก็เอาของมาซ่อมอยู่นี่
ถ้าว่ามีปัญหาแล้วเพิ่นเอามาซ่อมอยู่นี่รถเนาะ
อืม
รับประกัน1 ปีได้
ไอ้กิ้งแล้วยังเรามาซ่อมอย่างซื้อไม่กิน
โอ้พี่น้องย่างออกมาเพิ่นว่ามาพ้อ
เนื้อมันเพิ่งก้อยกินเนี่ยนางเอามาผ่า
โอ
เนื้อเพิ่งก้อยกินเนื้อแก่เพิ่งก้อยกินเมื่อกี้เนี่ย
้ พี่น้องหาก็เคยเห็นหนังแค่แท้นี่ อ้อเพิ่นว่าของแท้
แต่
นี่มันแม่นบ่ห้อยเลือด
อันนี้ใส่โทรศัพท์เนี่ยแท้มัดเลยเนี่ย
โอ
เย็บ้เองเด้อ
โอ้ยราคาแพงได้นี่ฮะ
500
อันนี้500 บาท
ถ้าเป็นมีเซอร์มันของกินแดงอันนี้แค่นี่
แท้แบบใส่โทรศัพท์นะ
เออ
อันนี้ก็แท้อีกนี่มีมาเบิ่งไกลๆ
แท้
งามเนาะ งามเนาะ
แข็งหนังแค่แท้
หลังแท้เลยพอเห็นดาราเวียดนามเคยคนลาวซื้อกับไข่พวกดาราเวียดนามเคยมาลองซื้อ
โอ้อันนี้ใบจักบาทจ้ะนี่
เล่นกระเป๋าได้จักบาทเนี่ย สีดำเนี่ยเด่น1,000บ่
ว่าบ่มีขาดเลยเด้อนี่มีแข็ง
บ่มีขาด
บ่มีขาด อันนี้เพิ่นซื้อเอาไปเฮ็ดหยังจ้ะนี่หรือว่ามาโซ
โซอวดอวดอวด
<laughs> มาโซของแท้
ของอวด อันนี้ก็อวด
โอ้หนังแค่แท้เป็นแนวนี้เนาะ
เอาก้อยมันเนื้อคอยเพิ่งก้อยกินเลย
ว่าก้อยกินก็ได้วะ
ข้างในเป็นตัวเลย
ฮะ
เด็ก
โอ้หาก็เห็น อันนี้ อ่ะเป็นตัวแท้เลย
แม่
ป้าดพี่น้องคักแท้นี่งามขนาดนี้ทั้ง500ผู้ใด ผู้ชายที่เพิ่นมักใส่เนาะนี่เนาะ เออมักเหน็บเกาะลงแอวหนังงูก็มีนี่เด้ โห
มันจะพอดีกับโทรศัพท์
โหดขนาดหนังงูก็มี <laughs> อันนี้ของผู้หญิงเด้นี่อันนี้ของผู้ชายนี่นี่เห็นบ่ อันใหญ่ๆเลย
โอ้ผู้ชายกับเท่ได้เนาะ
เท่เนาะ
ผู้ชายตรงโถใหญ่ๆเด้อใช้เปี้ยเมตร50กับบ่คือเด้อ้
โอ ต้องโตสูงๆอ่ะ
ตรงสูงใหญ่แขวนงาม
โอ้นี่เด้ มีของดีหลายๆเนาะฮ้านเพิ่นเนาะ คักขนาด อันนี้ดาบเลยนี่
ไปแฟนพ่อเมื่อเดี๋ยวเรือออกได้มึงก็ลืมเมื่อนะ
อันนี้พวงกระแจ <laughs> เดี๋ยวเฮือสิเมื่อปะเพิ่นว่า
เดี๋ยวเรือ
อ่ะพี่น้องประมาณนี้เลยนี่ฮ้านเพิ่นคักเนาะทางเข้าตลาดเป็นฮ้านดัง ที่ว่าคนลาวเราจะมักมาซื้ออุปกรณ์และก็มักเอาเครื่องจักรมาซ่อมเวลามีปัญหานะ ได้ยินเขาเจ้าว่าหิ้วไปเอาหัวมาซ่อมนะป้านี่ป้าสาวสุกก็ยังเอามาซ่อม จักแซกเพิ่นมีปัญหาแต่เก่าเพิ่นก็มาซื้อนครนี่แหละเพิ่นก็หิ้วมาซ่อมเนาะตลาดเช้านครพนมเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเนาะเพราะว่าเพิ่นจัดร้านขายของใหม่ เป็นโซนที่แบบว่างามขนาดมีโต๊ะ ตั้งคือกันเบิดเลย โตเกียวลูกน้อยซื้อเมื่อนั่นเด้ อันนี้ลูกน้อย ฟักทองลูกน้อย อันนั้นละลูกใหญ่ ของแท้ เออฝรั่ง <laughs> โลละ35 บาท เอา1 โลมาฝากแม่เพิ่นแม่เพิ่นกินได้มันบ่หวานแฮง
จักอันนะ เออตะกี้ฮะหกเจ็ดอันได้ไปอัน เฮ็ดได้สามถุง เฮ็ดได้สามถุงไปเอาอันนี้ไปใส่อันนี้มันแพงกว่า
มันเกินโลบ่จักหน่วยใหญ่ สามลูกได้โลบ่จ๊ะ อีกหน่วยหนึ่ง
ลูกละยายทุกราคา
อันนี้โล50 บาท เอาซ้ำนี้ก่อน นี่ได้แล้ว สีดา1 กิโลมาฝากแม่เพิ่น นี่ที่อยู่ร้านนี้เขาเคยซื้อแต่เก่าค่ะแม่นบอก ร้านนี้ ไม่เบิดโลจักบาททางน่ะ หึ อ๋อซุปเอ็มเพื่อฮอตเซโนสิบ่นั่นบ่เนาะ เอาหมากอย่างดีว่า โอ้แอปเปิลใหญ่ แอปเปิลใหญ่ลูกละ40 บาท เอาบ่ลูกหนึ่งเนาะ เอาเมื่อมื้อน่ะแซ่บอยู่
อยู่หันเลือกลองเลือกเบิ่งก็ได้
บ่ สองลูก25อันนี้แหละแซ่บเอาลูกหนึ่งก่อน เมื่อฝากแม่เพิ่น งามละบ่นี่ พี่น้องสาวสุกมาพอมะม่วงก้นซอสอันโลจักบาทจ้ะ โล70 บาท นี่พอดีเลย ถือกลับบ้านเพื่อ มันสิกระทบน้ำทาง อะขอถุงแน่จ้า เอาจ้ะ บ่
เออหวานแล้วราคาคือกันนะลูก
หวานจนแบบเอือม
ราคาบ่ ว่าแม่เพิ่นกินบ่
หวานเพราะมันสุกคาต้น
เพิ่นเอิ้นมะม่วงหยังจ้ะนี่
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้เอาตัวนี้โล
สุกคาต้น อันนี้ก็น้ำดอกไม้สุกคาต้นคือกันแต่มันหน่วยน้อยอันนั้นหน่วยใหญ่
ไซส์น้อย
โอ้ไซส์น้อยนี่ไซส์ใหญ่ หักหวานแห้งผัดแม่เพิ่นกินบ่ได้นะอันนี้พอดี
เอาต้องม่วงแก้วแบบนั้น คนบ่มักหวานแห้งต้องเอาม่วงแก้วเด้อ โลละ70 3 โลก็เอา200 3 โลลด
โอ้ 3 โล
10 บาท
ลด10 บาทเนาะ
จ้า
เอาเบิ่งก่อน2 โล ยันหิวนัก <laughs> ງາມຂະໜາດເລີຍເນາະ ມີเนาะ ออนซอนเนาะ ຢູ່ຝັ່ງລາວລາຄາແພງກວ່ານີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ อันนี้ราคาຖືก
ขายโลละ 100
จ้า ประมาณโลนั้นเลย
ซื้อไปขาย
หิ้วไหวบ่ เอา 3 โลเลย 200 อันนั้น 2 โล อันนั้นฮอดจักโลจ้ะ
โล 2 ขาดขีด
โอ้
โล 3
เอา 3 โลเลย เป็นหยังเนาะ มันเป็นตาแซ่บคัก
เออ 2 โลเลย
ຕື່ມ แถมให้แน่จักลูกบ่ได้บ่จ้า เอา 3 โล คุณยาย
แก้วขมิ้นนะคะ แก้วขมิ้นมันนั่นแหละ แก้วนี่มันแพง
แก้วขมิ้นแฮงตาแซ่บ
3 โล 1 ขีดเด้อ
โอ้ <laughs> มันตื่มให้ 1 ขีด <laughs> มันเปรี้ยวๆ หวานๆ ผู้เฒ่าเพิ่นกินได้ แม่เพิ่น แม่เพิ่น จ้า เอามาเอาเลย ขอบคุณจ้า ไป ได้แล้ว ออกเลย พี่น้อง ตอนนี้สาวสุกกะมาเบิ่งเตารีดเสื้อแล้วเนาะ กะเลือกไปแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เครื่องหนึ่งแล้วนี่ เพิ่นใส่กล่องให้แล้ว สาวสุกเอารุ่นนี้พี่น้อง รุ่นชาร์ปเนาะ เอาแบบนี้เลย เครื่องใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง ราคา 800 บาทพี่น้องเอ้ย สาวสุกบ่ได้เอาตัวแพงหลายเนาะ เอาตัวแบบราคาพอฟังพอใช้ เอาส่ำนี้ก่อน <laughs> มื้อหน้าถ้าว่าอยากได้ของดีก็ต้องเก็บเงินไว้อีกพี่น้อง ราคา 2-3 พันนะ ของดี เอาตัวนี้ไปใช้ก่อน มีประมาณนี้เลย ได้เรียบร้อย เตรียมไปลัดรถเมือได้บัดนี้
ไปยกเงียบ เงียบ พี่
น้อง ตอนนี้สาวสุกก็มาฮอดบ้านแล้วเด้อ รถเมล์เพิ่นจอดให้สาวสุกลง เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ไปเนาะ เพิ่นกำลังแปลงของ เพราะว่าเพิ่นขนของมาหลาย <laughs> คนกะเต็มเลยพี่น้องเอ้ย สาวสุกก็เพื่อสิเอาของลงมาได้ กระเป๋าเสื้อผ้ากับหมากไม้ของกินอีหยังหั้นแหละหน่อยหนึ่งเนาะ
สบายดี
อันนี้ไปเอาเลยถุงของเฮาอยู่พุ้น <laughs> น้องน้อยขี่ซาเล้งมาฮับเลย โอ้โหโหเพิ่นตรวจสอบของกินเฮานะน้องน้อยลงไปแล้ว สาวสุกก็ได้หมากไม้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ ถุงกล่องอันเตารีดเนาะนะ แล้วก็ของกินเล็กๆน้อยๆกระเป๋าเสื้อผ้าประมาณนี้เลย ก็ดีใจหลายพี่น้องเฮาได้ เครื่องรีดผ้าแล้ว ก็ราคาประมาณ800 บาทเนาะสาวสุกซื้อ ส่วนจักแซกยังบ่ทันได้ได้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันยาก เจ้าของร้านว่าต้องมีรถ เอากลับมันจึงสิเอากลับได้ถ้าว่าใส่รถเมล์รถหยังมันก็ยากก็คือถือของมาส่ำนี้ก็ยังเกือบบ่มีบ่อนวางพี่น้องรถเมล์หั้นเต็มเลยคนของก็เต็มหลังคาเลยเนาะ ทางเบิ่งประมาณเดือนหน้าถ้าว่ามีรถสาวสุกก็อาจสิได้ จักแซกเอามาฝั่งลาวเนาะพี่น้องแล้วก็ต้นไม้ก็ยังบ่ได้เอามาเด้อพี่น้องยังฝากไว้อยู่บ้านแฟนเอื้อยหมีให้เอื้อยหมีฮดไว้ให้เนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิรอดหรือว่าบ่รอดอีกประมาณเดือนหนึ่งจึงสิได้เอามาพี่หั้นนะเอามาลงมือปลูก มีแต่เฮาสิเตรียมหลุมไว้ ปลูกค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสุขโดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อสบายดี บ๊ายบาย